Hello it's bua สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's bua ค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ candy เราก็ได้ไปประมาณ หนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเลยค่ะ เราก็จะมาเก็บลูกอมเม็ดสุดท้ายกัน ก่อนที่จะไปซื้อน้ำยาล่องหน แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวว่ามันใช้ได้ดีไหม โอเคหรือเปล่า โอเค เราก็ได้ สองหมื่นที่เรียบร้อย อ่า สองหมื่นแล้ว เอิ่ม ต่อไปเราก็ไปซื้อไปที่ Candy Store แล้วก็กด buy หายไปสองหมื่นจะเหลือสี่ลูกอม อ่า บาย ไม่บายเจ้าลูกอม <laughs> ค่ะ สำหรับน้ำยาล่องหนนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดื่มมันหรือว่าทำอะไรกับมัน แล้วก็แค่กด dress up แล้วก็กดน้ำยาล่องหนใส่เข้าไปเลย เสร็จเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราก็จะแบบโปร่งใส เสร็จแล้วพวกสีนี่มันไม่เกี่ยวกันว่าสมมุติแบบเราเปลี่ยนสีไปยังไงมันก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่กด Done Coloring ไปเลยก็ได้ แล้วสำหรับไอเทมที่ใส่ไปทีหลังแบบหลังจากที่เรากดน้ำยาล่องหนนี้มันก็ก็ยังมีผลนะคะ แบบเราใส่อุเพสอันเนี้ยมันก็จะยังล่องหนอยู่ ก็จะมีแค่บางส่วนแบบที่มันล่องหนไม่ได้มันก็จะไม่ล่องหนค่ะ แล้วก็สำหรับไอเทมบางชิ้นมันก็แบบไม่ไม่มีผลอะไรกับน้ำยาล่องหนสักเท่าไหร่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย